จอห์น คาร์เตอร์ คือภาพยนตร์แนวผจญภัยไซไฟที่ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อดังเมื่อ100กว่าปีที่แล้ว ซึ่งยังไม่เคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์สักที แถมเมื่อมีการสร้างจริงๆออกมาแล้วในปี 2012 กระแสตอบรับของมันก็ถือว่าเต็มไปด้วยประเด็นหลายๆอย่าง ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ชื่อดังไม่แพ้กับเนื้อเรื่อง ซึ่งเต็มไปด้วยจินตนาการชวนฝันของตัวเอกที่ต้องเดินทางไปดาวอังคารเลยก็ว่าได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในภาพยนตร์เรื่องจอห์น คาร์เตอร์จากปี 2012 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจและคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เหตุผลที่พวกทาร์คทำลายไข่ที่ยังไม่ฟัก การที่พวกทาร์คทำลายไข่ที่ยังไม่ฟักซึ่งปรากฏออกมาในตอนต้นของภาพยนตร์ก่อนจะมีการบอกเล่าว่าทาร์คก็รู้เห็นเป็นใจกับธรรมเนียมแบบนี้จนต้องยอมไม่บอกให้ลูกสาวของเขาอย่างโซล่ารู้ว่าตัวเองเป็นพ่อแม้ว่าเธอจะรอดมาจากการทำลายไข่ในอดีตก็ตามซึ่งธรรมเนียมดังกล่าวก็จะมาจากการที่เผ่านี้รู้ดีว่าพวกเขาอาจจะอยู่ที่นี่แบบสุขสบายเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่กำลังจะตายพวกทาร์คจึงใช้มาตรการเอาชีวิตรอดที่เข้มงวดมากๆในการควบคุมประชากรบนดาวพวกเขาไม่ยอมที่จะเปลืองทรัพยากรในการปกป้องไข่ที่ใช้เวลาฟักนานเกินไปอีกทั้งเมื่อเผชิญหน้ากับเนินฟักไข่ของเผ่าอื่นๆพวกเขาก็จะทำลายไข่ทั้งหมดทิ้งลงไปด้วยเลย ที่มาของชื่อจอห์น คาร์เตอร์ เหตุผลที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการใช้ชื่อว่าจอห์น คาร์เตอร์เฉยๆแทนที่จะเป็นชื่อคลาสสิกดั้งเดิมตามนิยายอย่าง Princess of Mars หรือ John Carter of Mars ตามความตั้งใจของทีมงานในตอนแรกนั้นก็จะมาจากการที่ในช่วงเวลาดังกล่าวภาพยนตร์อย่าง Mission to Mars และแอนิเมชันอย่าง Mars Needs Moms ดันล้มเหลวเป็นอย่างมากและยังเข้าฉายในช่วงเวลาใกล้กับจอห์น คาร์เตอร์อีกด้วยทีมงานจึงมีความกังวลว่าการใช้ชื่อของดาวอังคารเข้ามาเจือปนในชื่อภาพยนตร์อาจจะทำให้ผู้ชมรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องราวของดาวเคราะห์ดวงนี้มากเกินไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามชื่อ John Carter of Mars ก็จะแสดงอยู่ในช่วงท้ายเครดิตตามความต้องการของผู้กำกับอยู่ดี การออกแบบภาษาของพวกทาร์ค วิธีการพูด ภาษา และสำนวนของพวกทาร์คที่จะถือว่าเป็นตัวแทนของเผ่าที่คล้ายกับชาวเนทีฟอเมริกันบนโลกของเรานั้น ทางภาพยนตร์ก็จะได้พอล ฟรอเมอร์ นักภาษาศาสตร์จาก University of Southern California มาร่วมออกแบบภาษาทุกอย่างให้กับภาพยนตร์ด้วย ซึ่งผลงานเรื่องก่อนหน้าของเขาที่โด่งดังมากๆ ก็คือการออกแบบภาษานาวีให้กับชาวนาวี ที่เป็นมนุษย์ต่างดาวท้องถิ่นให้กับอวตารเมื่อปี 2009 ชื่อของบริษัทจอห์น คาร์เตอร์ ในภาพยนตร์เราจะสามารถสังเกตเห็นชื่อของบริษัทจอห์น คาร์เตอร์สปรากฏออกมาได้แบบชัดเจนมากๆว่า Two Moons ซึ่งเขาก็จะตั้งชื่อนี้ตามประสบการณ์ที่เคยได้ไปพบว่าดาวอังคารนั้นมีดวงจันทร์2ดวงครั้งแรก ในตอนที่เดจาบอกว่าตัวเขานั้นไม่ได้อยู่ที่โลกแล้ว ก่อนที่เวลากลางคืนบนดาวอังคารจะทำให้เขาต้องตื่นตะลึงกับการได้เห็นดวงจันทร์2ดวงนั่นเอง ภาษาลาตินบนห้องของจอห์นคาร์เตอร์ ในตอนที่หลานของจอห์นคาร์เตอร์เดินทางไปรับมรดกในตอนต้นเรื่องนั้น เขาและทนายจะได้มีโอกาสเดินไปดูห้องใต้ดินของจอห์นคาร์เตอร์ที่มีคำว่า Inter Mundos ปรากฏอยู่ ซึ่งนี่จะเป็นภาษาลาตินที่แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Between Worlds ซึ่งหมายถึงระหว่างโลกสองใบ โดยมันก็จะตรงตามเหตุการณ์ที่จอห์นคาร์เตอร์เจอเป็นอย่างมาก เนื่องจากในเวลาต่อมา เขาจะใช้ห้องใต้ดินห้องนี้ในการเดินทางไปมาระหว่างโลกและดาวอังคารในภายหลัง การขอเข้ามามีส่วนร่วมของจอห์นแฟบโร แม้ว่าในตอนที่มีการยื่นข้อเสนอให้ผู้กำกับหลายๆคนเข้ามารับงานกำกับภาพยนตร์ แต่ทางจอห์นแฟบโรก็พลาดท่าที่จะเข้ามารับโปรเจกต์สุดสำคัญนี้ไป จนงานไปตกอยู่ที่แอนดรูว์สแตนตัน แต่เขาก็ยังตัดสินใจโทรมาแสดงความยินดีกับเพื่อนในวงการ และบอกว่าเขาขอรับบทเป็นตัวอะไรก็ได้ในภาพยนตร์ จอห์นแฟบโรจึงได้มีโอกาสแสดงเป็นพวกทัสคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทักซ์บุกี้นั่นเอง ไม่มีทะเล ไม่มียาน ในตอนที่เดจาคุยกับจอห์นเกี่ยวกับยานพาหนะที่ดินแดนของตัวเองใช้กันนั้น จอห์นจะเล่าออกมาว่าที่โลกของเราในช่วงเวลาดังกล่าว มนุษย์จะยังใช้เรือในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆผ่านทะเล แต่เดจานั้นจะไม่เชื่อว่าสิ่งที่จอห์นเล่าเป็นเรื่องจริง เนื่องจากดาวอังคารจะไม่มีทะเลขนาดใหญ่ปรากฏออกมา ซึ่งมันก็จะเหมือนกับฝั่งจอห์นที่อึ้งกับยานบินบนดาวดวงนี้เหมือนกัน เนื่องจากในช่วงสงคราม Civil War อเมริกาที่จอห์นจากมาในปี 1868 โลกของเราจะยังไม่มีเครื่องบิน และต้องรอถึงปี 1903 สองพี่น้องตระกูลไรส์ถึงจะได้มีโอกาสสร้างเครื่องบินลำแรกของโลกออกมาได้เป็นผลสำเร็จ เบื้องหลังการกระโดด หลังจากที่จอห์นคาร์เตอร์เดินทางมาที่ดาวอังคารเป็นครั้งแรกนั้น เราจะได้เห็นเขาเรียนรู้การกระโดดในภาวะแรงโน้มถ่วงที่ต่างจากโลก ตั้งแต่ช่วงที่ทำได้แย่ๆ ไปจนถึงช่วงที่พัฒนาไปเป็นทักษะอันยอดเยี่ยมได้ในเวลาไม่นานในช่วงกลางๆเรื่อง ซึ่งในเบื้องหลังการถ่ายทำนักแสดงอย่างเทเลอร์คิชจะต้องถูกผูกไว้กับสายรัดที่ทำให้เขาตกลงมาที่พื้นอย่างอิสระด้วยความเร็ว 80 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราวๆ 128 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในแต่ละครั้ง และแม้ว่าในภาพยนตร์การกระโดดของเขาจะดู smooth มากๆ แต่ในความเป็นจริงตัวนักแสดงก็กลับรู้สึกไม่พอใจ movement ต่างๆในภาพยนตร์เลยแม้แต่นิด และคิดว่ามันน่าจะทำออกมาได้ดีมากกว่านี้ หากมีการเตรียมการที่รัดกุมกว่า การเปลี่ยนแปลงเพื่อความเหมาะสม หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าเหมาะสมตามยุคสมัย และไม่ทำให้ภาพยนตร์ติดเรทเกินไป คือการปรับให้ตัวจอห์นคาร์เตอร์และชนพื้นเมืองหลายๆเผ่าในภาพยนตร์มีเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ในการปรากฏตัวครั้งแรก เพราะหากจะอิงตามนิยายจริงๆ ทั้งเขาและพวกชนพื้นเมืองจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของร่างเปลือยเปล่า ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่เลย และถ้าทำแบบนั้นจริงๆ ทางดิสนีย์ก็จะไม่มีวันยอมอย่างแน่นอน ชื่อนิยายดั้งเดิม ในตอนที่จอห์นคาร์เตอร์ได้ฟังเรื่องราวการแย่งชิงอำนาจจากปากของเดจาทอริสในช่วงแรกๆที่ทั้งสองได้พบกัน เขาจะพูดออกมาว่าเดจานั้นเป็นเจ้าหญิงของดาวอังคาร ซึ่งคำที่เขาใช้ก็จะเป็นคำว่า Princess of Mars ซึ่งถือว่าเป็นชื่อดั้งเดิมแรกสุดของนิยายจอห์นคาร์เตอร์ที่เก่าแก่ในระดับที่ตีพิมพ์ออกมาครั้งแรกในช่วงปี 1912 ตัวเลือกเดียวตั้งแต่แรก แม้ว่าในตอนพัฒนาโปรเจกต์ ทอม ครูซจะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาหนักมากๆ เนื่องจากเขาต้องการจะรับบทนำเป็นตัวเอกอย่างจอห์นคาร์เตอร์ให้ได้ แต่ผู้กำกับอย่างแอนดรูว์ สแตนตันก็ได้ยืนยันว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาจะเลือกเทเลอร์คิชให้เข้ามารับบทนี้ ซึ่งเขาก็เคยคิดก่อนที่จะมาเป็นผู้กำกับด้วยซ้ำ โดยแอนดรูว์ สแตนตันก็ได้ให้เหตุผลว่า เขานั้นประทับใจรายการซีรีส์สุดฮิตของเทเลอร์คิชเรื่อง Friday Night Lights มากๆ ซึ่งตัวละครทิมริกินส์ที่มักจะทำหน้าบูดบึ้งของนักแสดงคนนี้ ก็เคยมีซีนอันโดดเด่นด้วยการยืนท่ามกลางสายฝน จนสแตนตันจำได้ทันที ว่าภาพนี้มันคล้ายกับปกหนังสือจอห์นคาร์เตอร์ฉบับคลาสสิกที่เขาเคยอ่านมากๆ และนักแสดงคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ใช่ที่สุดแล้ว โดตาโซจา แม้ว่าในภาพยนตร์ชื่อโดตาโซจาของจอห์นจะมาจากการผสมผสานระหว่างชื่อของหัวหน้าเผ่าสองคน อย่างโดตาและโซจาที่คาร์เตอร์นั้นสังหารในการประลองการต่อสู้ ซึ่งตามธรรมเนียมเผ่า ผู้ชนะไม่เพียงแต่จะชนะการครอบครองของใช้และสมบัติของคู่ต่อสู้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงชื่อของคนที่แพ้ด้วย
He is Dotar Sojat!
Dotar Sojat!
โลโก้ ในช่วงการต่อสู้ที่สนามประลอง จอห์นคาร์เตอร์จะถูกล่ามโซ่เอาไว้กับก้อนหินก้อนหนึ่ง ซึ่งถ้าสังเกตที่ยอดแหลมซึ่งอยู่ในหินนั้น เราจะสามารถเห็นรูปทรงตัว D ในโลโก้ของวอลต์ดิสนีย์ปรากฏออกมาได้อีกด้วย ดวงจันทร์ตามความเชื่อของบาซูเมียน แม้ว่าชาวบาซูเมียนในภาพยนตร์จะเรียกดวงจันทร์สองดวงของดาวอังคารว่าทูเรียและคลูรอส แต่ในความเป็นจริงนั้น ทางดาราศาสตร์ของโลกเราจะเรียกดวงจันทร์สองดวงนั้นว่าโฟบอสและดีมอสซึ่งเป็นชื่อตัวละครฝาแฝดในตำนานเทพเจ้ากรีกที่มีความหมายในภาษาอังกฤษว่า Fear และ Dread ซึ่งสื่อความหมายถึงความกลัวทั้งสองอันอีกด้วย วิธีเดินทางไปดาวอังคารที่แตกต่าง แม้ว่าในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอให้จอห์นคาร์เตอร์เดินทางไปยังดาวอังคารหลังจากพบสร้อยคอในถ้ำซึ่งมีทองคำที่เขาค้นพบได้ไม่นาน แถมภาพยังตัดมาตอนที่เขาเดินทางมาถึงแล้วด้วยทันทีนั้น แต่ในนิยายการเดินทางไปดาวอังคารจะมีความล้ำลึกกว่านั้นมากๆ อย่างการทำให้จอห์นโดนก๊าซที่ทำให้เป็นอัมพาตในถ้ำก่อนที่เขาจะรู้สึกว่าตัวเองวิญญาณหลุดออกมาจากร่าง และค่อยๆลอยออกมาที่เหนือท้องฟ้า จนเห็นดาวอังคารลอยอยู่ต่อหน้า ก่อนที่เขาจะถูกดูดเข้าไปยังพื้นผิวของดาว กองทหารของจอห์นคาร์เตอร์ ในภาพยนตร์จะมีการระบุเอาไว้ว่าจอห์นคาร์เตอร์จะเป็นทหารในหน่วยทหารม้าที่ 7 ของกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเป็นกองทหารเดียวกันกับที่จอร์จอาร์มสตรองคาสเตอร์ทหารชื่อดังที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ทำงานอยู่ด้วย อีกทั้งนายทหารคนนี้ก็ยังมีชื่อเสียงมากๆ จากการรอดชีวิตมาจากสงครามกลางเมือง สงครามอินเดียนแดง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในยุทธการที่ลิตเติ้ลเบิร์กฮอร์นเมื่อปีคศ 1876 โดยพลาดท่าจากการสู้รบกับแนวร่วมเผ่าอเมริกันพื้นเมืองในยุทธการดังกล่าว คล้ายๆกับที่จอห์นและโพเวลพบกับสถานการณ์ในการต่อสู้กับชนพื้นเมืองในตอนต้นเรื่องอีกด้วย White Apes ในตอนที่จอห์นคาร์เตอร์สู้กับ White Apes หรือมอนสเตอร์ร่างยักษ์สีขาวในสนามประลอง White Apes ก็จะถือว่าเป็นการอ้างอิงไปถึงชื่อเล่นของทาซาน ซึ่งเป็นตัวเอกอีกตัวในนิยายชื่อดังของเอ็ดการ์ไรส์เบอโรที่เป็นผู้แต่งนิยายดั้งเดิมของจอห์นคาร์เตอร์ โดยในบางครั้งนั้นทาซานก็จะถูกเรียกเล่นๆว่า White Apes แม้ว่าชื่อทาซานของเขาจะมีความหมายว่าคนขาวด้วยก็ตาม ชุดสุดอลังการของเดจาโทเรส ชุดเจ้าสาวของเดจาโทเรสที่ปรากฏออกมาในช่วงท้ายของภาพยนตร์ จะถือว่าเป็นชุดที่มีส่วนประกอบเป็นคริสตัลสวารอฟสกี้ทั้งหมดมากกว่า 120,000 เม็ดไล่ไปตั้งแต่มงกุฎผ้าคลุม ซึ่งแต่ละเม็ดบนชุดก็ล้วนถูกตัดเย็บด้วยมือจริงๆ จนกลายเป็น costume ที่อลังการมากที่สุดในภาพยนตร์ จากจำนวนชุด 1,800 แบบที่ทีมงานออกแบบมาให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ รอยสักของเดจา บนแขนของตัวละครเดจาทอเรส เราจะสามารถสังเกตได้เลยว่าเธอจะมีรอยสักสีแดงที่มีจุดวงกลม 3 จุด คล้ายๆกับมิกกี้เมาส์บนแขนขวา ซึ่งนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงค่ายผู้ผลิตของภาพยนตร์อย่างดิสนีย์ที่ใช้ตัวละครนี้เป็นมัสคอตของค่ายมาอย่างยาวนาน และยังมักจะมีการเอามัสคอตตัวนี้ไปปรากฏแบบลับๆในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆในเครือด้วย ชื่อเต็มของเน็ต ในตอนท้ายของเรื่องที่จอห์นคาร์เตอร์แนะนำให้หลานชายของเขาอย่างเน็ตไปเขียนหนังสือในตอนท้ายนั้น นี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงนักเขียนนิยายเรื่องนี้จริงๆ เนื่องจากชื่อเต็มจริงๆของเน็ตก็คือเอ็ดการ์ไรส์เบอร์โรสนักเขียนชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นผู้แต่งนิยายต้นฉบับทั้งหมด แถมอีกหนึ่งผลงานที่โด่งดังที่สุดของเขา ก็คือการแต่งเรื่องทาซานที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีด้วย เจอสัตว์ดึกดำบรรพ์ตอนถ่ายทำจริงๆ ในตอนที่ทีมงานและนักแสดงเดินทางไปถ่ายทำที่บิ๊กวอเตอร์ในรัฐยูทาห์ซึ่งขึ้นชื่อว่ามีพื้นที่ทะเลทรายมากที่สุดติดอันดับในอเมริกา ทางทีมงานก็ได้บังเอิญไปเจอกับโครงกระดูกไดโนเสาร์โซโรพอดยาว 60 ฟุตแบบไม่ได้ตั้งใจในตอนถ่ายทำ นั่นจึงทำให้พวกเขาจำเป็นต้องย้าย location ไปยังจุดอื่น และปล่อยให้สำนักงานจัดการที่ดินของรัฐเข้ามารับช่วงต่อบริเวณนั้นไปแทน แต่ความน่าสนใจอีกอย่างก็คือหนังสือนิยายที่ถูกเอามาดัดแปลงเป็นจอห์นคาร์เตอร์จะถือว่าถูกเขียนครั้งแรกในรัฐยูทาห์เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วอีกด้วย การเลือกสถานที่ถ่ายทำเป็นที่นี่จึงถือว่าเป็นการคารวะผู้เขียนมากที่สุดอีกทางหนึ่ง คามิโอลับ ในภาพยนตร์นั้นหนึ่งในบรรดาทหารของพวกทาร์คที่เป็นตัวประกอบก็จะได้นักแสดงอย่างเดวิดชวิมเมอร์ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับเขากันดี ในบทรอสเกลเลอร์จากซีรีส์เรื่องเฟรนด์หนึ่งในซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลในอเมริกาและโลกมาให้เสียงพากย์แบบเล็กน้อยด้วย โดยบทของเขาจะได้เครดิตชื่อว่า Young Tark Warrior
Now, Jeddak! Flyers! You are the stones, the sand!
ใช้เวลา 100 ปี อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าเรื่องราวของจอห์นคาร์เตอร์นั้นจะถูกนำมาจากนิยายที่ถูกเขียนขึ้นในช่วงปี 1911 และกว่าที่โปรเจกต์ภาพยนตร์จอห์นคาร์เตอร์จากปี 2012 จะคลอดออกมาให้กับผู้ชมได้รับชมนั้น อันที่จริงแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องจมอยู่ในนรกของโปรเจกต์ที่ไม่ได้ถูกสร้างมานานถึง 79 ปี เพราะการเตรียมการผลิตจะเริ่มต้นครั้งแรกในปี 1931 เมื่อโรเบิร์ตแคลมเปตผู้กำกับลูนี่ตูนส์ยุคแรกได้ทำการติดต่อผู้แต่งเอ็ดการ์ไรส์เบอโรให้มีการพัฒนานิยายมาเป็นภาพยนตร์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และในช่วงเวลาดังกล่าว นิยายก็มีแผนการที่จะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันมากกว่าภาพยนตร์คนแสดงอีกด้วย แต่ความผิดพลาดในการพัฒนาแบบต่อเนื่อง ก็ได้ทำให้ตัวโปรเจกต์ถูกดองมานานมากๆ กว่าจะมีการเปิดกล้องอย่างเป็นทางการในปี 2010 และได้เข้าฉายในช่วงปี 2012 แม้ว่าผู้แต่งอย่างเอ็ดการ์ไรส์เบอโรจะไม่มีชีวิตอยู่รอดูผลงานของตัวเองแล้วก็ตาม การมีอยู่ของชาวเรดมาเชียน ชาวเรดมาเชียน ซึ่งถือว่ามีอำนาจและทรงอิทธิพลมากที่สุดบนดาวอังคารนั้น เอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากที่สุดของพวกเขาก็คงจะเป็นผิวสีแดงส้ม เลือดสีฟ้า รอยสักสีแดงเข้ม ซึ่งรอยสักนั้นจะแสดงถึงจุดยืนทางสังคมและประสบการณ์ชีวิต ที่พวกเขาถือตนว่ามีมากกว่าเผ่าอื่นๆ อีกทั้งแม้ว่าเรดมาเชียนจะมีอารยธรรมสูงส่ง แต่พวกเขาก็กลับถูกระบุว่าชอบทำสงครามมากที่สุดต่างจากเผ่าเล็กเผ่าน้อย ที่แม้ว่าจะดูป่าเถื่อน แต่กลับชอบอยู่แบบสงบสงบมากกว่า รอยสักของเผ่าโซแดงกา แม้ว่ารอยสักของชาวเรดมาเชียนนั้น จะหมายถึงการแสดงจุดยืนทางสังคม และประสบการณ์ชีวิต ที่พวกเขาถือตนว่ามีมากกว่าเผ่าอื่นๆแบบพวกฮีเลียม แต่ประชาชนในโซแดงกาที่ถือว่าเป็นเมืองแยกไปนั้น จะมีรอยสักแบบนี้เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของความก้าวร้าวออกมาแทน
You're gonna tell me everything you know about the Therns. You spare me. I'll tell you.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์จอห์นคาร์เตอร์ ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวผจญภัย ซึ่งสร้างมาจากนิยายชื่อดังที่ถือว่าสนุกใช้ได้พอสมควรเลย แถมยังเป็นผลงานที่ผู้ชมส่วนใหญ่ชอบดูซ้ำๆกันอีกด้วย และแม้ว่าเมื่อวัดผลออกมาจริง ๆ แล้วนั้น นี่จะเป็นผลงานที่เรียกได้ว่าล้มเหลวในทางรายได้และกระแส จนทางค่ายตัดตอนโปรเจกต์พับโครงการไปแบบถาวรแทบจะตลอดกาลแล้ว แต่มันก็ล้วนมีแต่ความทรงจำที่น่าสนใจ ซึ่งตราตรึงอยู่ในใจของผู้ชมมานานกว่า 10 ปีเลยทีเดียว และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจากจอห์นคาร์เตอร์ ปี 2012 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ